ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สู่คน มื้อนี้บ่าวลดก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งมาชม วิธีการเฮ็ดหมากม่วงแผ่นเนาะหรือว่า มะม่วงกวนเนาะประเทศไทยเพิ่นจะเอิ้นว่ามะม่วงกวนเนาะ หลังจากที่เฮาได้ขูดเอาเนื้อมะม่วงเนาะ เฮาก็เอามาต้มพี่น้องเนาะตอนต้มนี่ใส่หยังแหน่เนาะบางคนเพิ่นอาจจะบ่ฮู้เนาะ แต่สำหรับแม่บ่าวลดแล้วเพิ่นบ่ได้ใส่หยังเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่า หมากม่วงนี่มันก็ หวานอยู่แล้วว่าซั่นซะเนาะ เป็นหมากม่วงในต้นเฮือนเจ้าของเองพี่น้องเนาะ ปีนี้หมากม่วงเป็นดกพี่น้องก็เลยต้องใช้วิธีนี้เพื่อ เก็บไว้กินดนๆหรือว่าได้กินนานเนาะหลายเดือนเนาะพี่น้องเนาะ
ไฟแตก เออตกใจเบิดห้าขวบ
เดี๋ยวบ่าวลดก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งแต่ละขั้นตอนเนาะอาจจะบ่
ไม่ไฟไม่ต้องไฟไม่ต้องไฟ
รายละเอียดปานใดเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่า
เฮ้ย
เป็นคลิปที่
เกือบแตกที่ตาเมื่อกี้นะตกใจเบิด
น้องบ่าวลดส่งมาให้เนาะบ่าวลดก็เลยเอามาฝากสู่ผู้สู่คนต่อเลยพี่น้องเนาะปาเดียวบ่าวลดก็
เออ
จะพาพี่น้องไปเลาะชมเรื่อยๆพี่น้องเนาะ
ใช่แล้วที โอ้ย จางเห็ด
หลังจากที่เฮาอ่าต้มหรือว่า
คือวัดจะว่าก้มลง โอ้ยเดี๋ยวไฟแตกสิอีก
เรียบร้อยเนาะน้ำ พักให้มันอ่าเรียบร้อยแล้วเฮาก็ นี่พี่น้อง
มงแพ้เนาะ
เฮาก็จะเอามาตากแดดจังซี่พี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นอาจจะใส่ใบตองเนาะพี่น้องอันนี้ อ่าแม่วรสเพิ่นจะ แบบง่ายๆพี่น้องเพิ่นก็ใส่กระโตกมานี่พี่น้องเนาะ หรือว่าใส่ถาดเนาะนี่พี่น้อง ตากไว้แห้งๆพี่น้องเนาะก็คือ
จนจนมันได้ครับ
แห้ง ก็คือป้องกัน
มันจำได้
บ่ให้ อ่ามะม่วงกวนเฮานี่
มัน
ขึ้นราพี่น้องเนาะ
บางมันแห้งเลย
เฮาก็
เอาไปกิน
เก็บไว้ได้โดนพร้อมถ้าเกิดว่ามันแห้งแห้งได้ที่พี่น้องว่าซั่นซะเนาะ
กิน สองสามเดือน กินได้ เพราะว่าเขาตากแดดมันแห้งแล้วเขาต้มบวง ตอนนี้ก็ยังต้มอยู่
หมักม่วงกวนหรือว่าหมักม่วงแผ่นเนาะที่แม่บ่ลดต้มแล้วก็เอามาตากแดดพี่น้องเนาะ ก็คือเฮาเฮ็ดไว้กินเด้อพี่น้องเนาะเฮ็ดไว้กินเองว่าซั่นซะ คันพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมาเล่นนำเฮาก็ เป็นของฝากของต้อนเนาะ
จะเอามาใหม่ไปบ้าน ถึงจะมาก้มลงเมื่อกี้ตกใจเบิดแห้งเลย สะดุ้งเลย โอ้
หยุดอยู่ต้องสิแตกแท้ว่ะ
คออะไรตัวนั้นนี่ใช่ตัวนั้นนี่ใช่
คือกัน
คออะไร ต้มมีแล้วตัวไหนตัดเอามาเอาผ่าซับลง อันนี้คือสุขาต้น นี่สุขาต้นไม่ได้เลยดิ คือแบบว่า เอาง่ายๆซะคือแต่ละมื้อคันถ้ามานั่งอยู่ห่มม่วงนั่งอยู่เตียงนี่ มันสิหล่นอยู่ประมาณยี่สิบลูกอ่ะ แป๊บหนึ่งก็สิหล่นลงมาสองหมากสามหมาก หวานนะพี่น้องหมกม่วงอันนี้ แต่ว่าหมกม่วงมันหลายเลยปีนี้ มันหล่นผู้ใดก็แนมเบิ่งซื่อๆบ่อยากเนาะ
สำหรับบางคนเพิ่นอาจจะสงสัยมาว่า เป็นหยังคือบ่ใช้ทัพพีเนาะพี่น้องเนาะ ก็คืออ่า ใช้ทัพพีมันก็อาจจะสั่นไปพี่น้องเนาะเพราะว่ามันร้อนพี่น้อง ก็ใช้วิธีเอาไม้ เขี่ยเอาพี่น้องเนาะหรือว่าคนเนาะ คนเอาเอาไม้คนเพราะว่า อ่า ไม้เราก็ได้ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ก็ บ่ต้องสงสัยกันเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดแบบบ้านๆเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดไปขายพี่น้องเนาะก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของน้องบ่าวลดเพิ่น ถ่ายแล้วก็ส่งมาให้พี่น้องเนาะ บ่าวลดก็เลยเอามาฝาก พี่ฝากน้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ กะ บ้านบ่าวลดกะค่อนข้างที่จะ เงียบพี่น้องบ่วุ่นวายเนาะ แต่เว้าเรื่องเศรษฐกิจนี่ก็ค่อนข้างที่จะ บ่ดีพี่น้องเนาะ ก็คือเงินเฟ้อนั่นเองพี่น้องเนาะ
แล้ว ได้ไง โอ้ย สองชั่วโมงเลยคนนี่ โอ้ย มันกระเด็นใส่เจ็บแถวโอ้ยใส่ขาเมื่อกี้นี่โอ้ยโพกเลย ตักตักตักเลยว่ะ มันก็ต้องกวนจีเสียเรื่อยๆนะพี่น้อง ต้องใส่ความอดทนนะ เพิ่น ยายพรเพิ่น เฮ็ดมะม่วงอันนี้ ถ้าบ่ใส่ความอดทนนี่เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะมันใช้เวลาหลาย นี่ขนาดหมอนี่เราบอกว่าเราเฮ็ดแต่เช้าพู้นเด้ เพื่อเอา เนื้อ บักม่วงออกจากหน่วยมันอีก ต้องเอามาคั้น ต้องเอามาต้มอีกพื้นจักสิว่าเบิดเป็นเท่าใดล่ะ
มาฮอดนี้บ่าวลดก็จะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ
เพื่อสิ
พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง
ฮะ
ก็อย่าลืมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลดเด้อพี่น้องเนาะ